สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับก็มาเจอในกัน ในเช้า ของวันนี้ครับ คำถาม มาอยู่ต่อเนื่องนะครับถ้าคำถามไหนที่อย่างที่เมเซมบอกว่าถ้ามีคำตอบในสวนก็จะตอบให้ทันทีนะครับแต่ถ้ายังไม่มีคำตอบให้ในสวนก็จะพยายามหาคำตอบให้หรือที่จริงก็คือวัตถุประสงค์ของ Mister M ก็อยากจะให้แบบเห็นเป็นตัวอย่างเลยแล้วก็ เพราะว่าในส่วนของส่วนตัวแล้วเนี่ย Mister M ไม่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 ได้ดูแลเรื่องต้นไม้โดยตรงนะครับเพิ่งมาชอบเพิ่งมานิยมตามกระแสเขานี่เองแล้วก็ค่อยมาฝึกฝนค่อยมาทำความเข้าใจกับเขานะครับแต่คำถามนี้มีคำตอบแน่นอนครับพี่เพื่อนครับก็ถามกันมาว่า เนี่ยครับเบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับเบอร์เบิ้ลมาร์คหรือเบอร์มาร์คหรือ บี บี เอ็ม ของเราเนี่ยนะครับความแตกต่างระหว่าง บี บี เอ็ม ปกติกับ บี บี เอ็ม Compact เนี่ยไปดูยังไงนะครับอ่าจริงๆแล้วก็มันดูไม่ยากนะครับแต่ถ้ามันเป็นไม้เล็กๆเนี่ยมันค่อนข้างจะจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าถ้าไม้เล็กยังไงเขาก็ใบเล็กใช่ไหมครับต้นมันขึ้นมามันก็ยังเล็กๆเหมือนกันและโดยเฉพาะคือไม้ที่เขาแยกจากแม่ที่เป็นฟอร์มเล็กๆอยู่เงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะดูแล้วดูแล้วสังเกตได้ยากนะครับแต่ถ้าเขาไม้มันเป็นไม้ที่แยกจากแม่ฟอร์มใหญ่ๆแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ไม่ไม่ยากครับมองง่ายๆเลยนะครับ อ่า บี บี เอ็ม หรืออ่าเบอร์มาร์คเนี่ย ไม้ที่เป็นไม้ใหญ่ก็คือจะเหมือนเหมือนต้นข้างหลังเนี่ยนะครับอันนี้คือเบอร์เบอร์มาร์คปกตินะครับก็จะเป็นไม้ใบใหญ่นะครับแล้วก็ลวดลายก็จะมีแล้วแต่ครับสายพันธุ์มันก็จะมีแบบสีเดียวสองสีสามสีนะแล้วแต่แล้วแต่ลักษณะการด่างมันจะเกิดขึ้นยังไงนะครับสีเดียวก็คือแบบ ออกเหลืองเลยแล้วก็เขียวนะครับแต่ถ้าเป็นสองสีมันก็จะมี ด่างในใบเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอีกสามสีมันก็คือมันก็จะเพิ่มสีขาวมาบ้างนะครับตรงนั้นมันเป็นความผิดปกตินิดๆหน่อยๆนะแต่ถามว่าเบอร์มาร์กเนี่ยจะแยกขาวแยกเขียวเลยได้ไหมเนี่ยบางต้นก็มีขาวบางต้นก็มีเขียวบางต้นก็มีเหลืองนะครับสลับกันไปมันแล้วแต่มันมันสายพันธุ์มันยังไม่นิ่งว่าเป็นสีขาวสีเหลืองนะครับ ก็และอีกอันนึงนะครับถ้าเป็น เบอร์มาร์กนะครับ compact หรือเบอร์มาร์กใบเล็กเนี่ยลักษณะของเขาก็จะเป็นใบเล็กๆนะครับเรียวๆยาวๆเดี๋ยวมีเซมีที่มีทั้งสองตัวอยู่แล้วแต่แต่อธิบายก่อนก็แล้วกันนะครับใบเขาก็จะมีลักษณะประมาณสามนิ้วมือนี่แหละนะประมาณแค่นี้แหละนะแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ก็มีขนาดประมาณเนี้ยแต่ถ้าสมบูรณ์จริงๆก็อาจจะมีเผื่อนิดๆแต่ถามว่ามันมีลักษณะฟอร์มมันมีลักษณะการแตกกอมันมีลักษณะของวิธีการอ่าเขาเรียกว่าจ่ายใบเพิ่มใบเนี่ยแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็เรามาดูต้นนี้กันก่อนเลยนะครับสองต้นนี้ที่เป็นเบอร์มาร์กใบใหญ่ลักษณะเขาเป็นยังไงแล้วก็จะได้ดูกันแบบชัดเจนไปเลยนะครับอ่าเริ่มต้นจากเบอร์มาร์กใบใหญ่นะครับพี่เพื่อนๆลองดูนะครับสังเกต อันนี้จะเป็นเบอร์มาร์คถ้าถ้าในวงการเขาเรียกกันก็เบอร์มาร์คสามสีนะครับสามสีสามสีมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสีเหลืองนะครับ อันนี้มันจะเหลืองเขียวเพราะว่าเราเลี้ยงใต้สแลนนะครับ จะไม่เหลืองจ๋าเนาะจะออกเหลืองแบบใบตองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับอีกสีหนึ่งก็คือด่างในใบเนี่ย จริงๆถ้าเขาใบแก่แล้วมันจะออกเป็นสีเทาๆขาวๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นด่างสามสีและอีกสีนึงคือสีเขียวปกตินี่แหละนะลักษณะของการจ่ายนะครับ มันก็แล้วแต่ข้อเนาะใบลักษณะใบที่ใหญ่ๆเลยก็ประมาณอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนี่ครับเนี่ยเต็มฝ่ามือเลยนะครับ ถ้าใบใหญ่เขาจะเต็มฝ่ามือเลยเนี่ยด่างสามสีก็ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อืม ชัดเจนครับนี่นี่คือใบอ่อนเขาก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับต้นนี้มีอยู่สองกอนะครับ ซึ่งเป็นต้นแม่พันธุ์ของ Mister M นะครับ วิธีการจ่าย ลูกเขาของเบอร์มาร์คใบใหญ่เนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนนั่นก็คือเขาจะแตกหน่อนะครับ เนี่ยเห็นไหม แตกหน่อแตกตาแบบนี้นะครับเออ แล้วลำต้นเขาจะขึ้น ขึ้นเป็นลำต้นแนวดิ่งนะครับ ลักษณะคล้ายๆไม้เลื้อย ลักษณะเดียวกันครับเพราะเป็นฟิโลเดนดรอนเหมือนกัน จะขึ้นยืดขึ้นไปแล้วจะแตก แตกตาแตกหน่อได้ทุกทิศทางเลยนะครับ ส่วนการแตกแล้วด่างสวยเนี่ยมันก็เหมือนที่เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนทุกคนรับทราบกันนั่นแหละครับ ว่าถ้าจะให้ด่างดีด่างสวยนะครับ ไม้ข้อหรือไม้ตาตรงนั้นก็จะต้องมีลายด่างพาดอยู่นะครับ เหมือนลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ลายด่างลายนาพาดอยู่แบบนี้ ถ้าเป็นลายเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะสังเกตยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเป็น ยอดอ่อนนะครับ มันอาจจะไม่มีมีลายขึ้นมาแต่เราก็จะสังเกตใบของเขาได้ว่าใบของเขาเนี่ย จะด่างหรือจะด่างหรือไม่ด่างเนี่ยครับ อันนี้ก้านเขาด่างนะฮะก้านลายขึ้นมาปุ๊บก็เจอใบแบบนี้เลยนะ ใบก็จะด่างนะแต่เขียวก็จะเยอะหน่อยเพราะดูสังเกตจากก้านเห็นไหมครับ แล้วก็มุมนี้มาเนี่ยนะสังเกตมามุมเนี้ยนะครับ ก็จะมีลายเส้นด่างขึ้นมาตรงนี้แน่นอนเดี๋ยวเขาแก่ขึ้นมาก็จะมีลายเส้นด่างมาตรงนี้นะแล้วตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะด่างหรือเปล่านะ ถ้าไม่ด่างเราก็ตัดนะครับ ไม่ด่างเราก็ตัดตัดออกไปนะเลี้ยงเฉพาะใบที่มันด่างเท่านั้น ลองดูกอต้นใหญ่ต้นนี้เห็นไหมครับ ลักษณะของเขาก็คือจะด่างข้างในกอเลยเห็นไหมเขาก็จะส่งก้านออกมาก็เป็นความด่างแบบนี้ สวยงามแบบนี้ครับ อืม ถามว่า Mister M มีเยอะไหมมีเยอะนะครับ แยกมาหลายต้นเหมือนกัน แล้วก็พยายามตั้งแม่เรื่อยๆครับ คือ อยากได้จำนวนครับพี่เพื่อนครับ ว่ามันสวยหนึ่งสวยครับ ชอบส่วนตัวแล้วก็ถามว่ามันทำจำนวนได้ไวครับ โอกาสเราจะ ทำเงินก็น่าจะได้อยู่ในอนาคตแม้ว่าราคามันจะไม่สูงมากเท่าไหร่เห็นไหมครับกอเขาก็จะประมาณแบบนี้นะครับกอจะหนาแน่นมากนะครับ ตอนแยกเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะเวลาเราดึงรากออกมาจะยากเนี่ยแบบเนี้ย ใบมันจะติดเขียวแบบนี้ก็ต้องตัดนะครับ ตัดทิ้งออกไป ตัดให้ชิดแบบนี้เลยนะพี่เพื่อนเนี่ย ตัดชิดตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้เขาไปแตกตาบริเวณด้านข้างนะครับ คือตัดชิดเลยหรือถ้าใครกลัวมันช้ำมันเน่าในสไตล์ Mister M Mister M จะตัด ให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตัดออกหนึ่งนิ้ว เพราะว่าเผื่อถ้ามันติดโรคติดอะไรเนี่ยเราก็จะรักษาทันในช่วงระยะเวลาที่ที่ยังพอมีช่องว่างอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือใครที่แบบกลัวมันจะขึ้นมาจริงๆ ตัดชิดต้นเลยก็ได้นะครับ มีอีกนะครับ มีอีกตรงเนี้ยนะฮะนี่ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูเบอร์มาร์ค อ่า compact หรือเบอร์มาร์คใบเล็กกันเลยดีกว่านะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่คือเบอร์มาร์คใบเล็กนะครับ ก็จะมีผสมใบใหญ่อยู่บ้างสักต้นสองต้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นใบเล็กหมดเลยเนี่ยฮะ ถ้าใบเล็กเขาจะมีลักษณะแบบนี้ที่พี่เพื่อนเนี่ยไม่เกินสามนิ้วประมาณนี้ หรือใหญ่กว่าถ้ามันสมบูรณ์มันก็จะใหญ่ประมาณนี้เกือบสี่นิ้ว แต่ลักษณะของใบเห็นไหมครับเขาจะปลายแหลมนะ เขาจะออกมาปลายแหลมแบบนี้นะครับ ดูใบนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ใบนี้ก็จะออกมาปลายแหลมๆแต่ลักษณะของใบมันจะไม่อ้วนมากนะครับ จะไม่อ้วนมากเห็นไหมก็ประมาณแบบนี้ครับพี่เพื่อน compact อะปลายมันจะแหลมแบบนี้ แล้วที่สำคัญวิธีการสังเกต compact พวกนี้เห็นไหมครับ เนี่ย compact คืออันเนี้ยค่อนข้างจะต้องสังเกตและต้องถามเลยนะไม่ใช่ว่าต้องถามพ่อค้าแม่ค้าเขาเลยนะครับ ก็คือว่า compact เนี่ยเขาจะออกใบนะครับ แยกออกมาจากใบที่เขาแตกขึ้นมานะครับ เหมือนเหมือนมันเหมือนมันแทงออกจากกาบใบแบบเนี้ย เห็นไหมครับ คือมันจะออกมาจากกาบใบตรงเนี้ย นะครับ วิธีการแทงแล้วก็มันก็จะมีการแทงแบบแทง แทงอ่าออก ออกหน่อปกติก็มีนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของการแทงออกกาบใบด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองหาดูนะตัวนี้ลง นะครับ ก็จะได้ชัดเจนกันไปว่า คำถามนี้นะครับ นี่มีคำตอบให้ก็เลยว่าเออโอเค เรามีต้นไม้เรามีตัวอย่างก็เดี๋ยวหาคำตอบให้กันแล้วกันนะครับว่า อ่า compact กับ ธรรมดาต่างกันยังไงนะครับ เนี่ยที่เพื่อนเห็นไหมสังเกตสังเกตเนี่ยก้านนี้ก้านนี้เห็นไหมครับ ก้านนี้เนี่ยปกติก้านมันจะขึ้นมาเป็นใบแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เขาจะแตก แตกใบออกจาก กาบนะครับ ของใบเมื่อสักครู่ แล้วก็จะมีการแตกหน่อแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมแตกหน่อลักษณะแตกหน่อก็มี ลักษณะแตกออกจากกาบใบก็มีนะครับ นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างจาก compact กับอ่าใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่จะไม่มีแตกออกกาบใบแบบนี้นะจะไม่มีแตกแบบกาบกาบใบแบบนี้ จะออกเป็นหน่อแบบนี้เลยจะแยกออกมาเป็นแบบนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือจุดสังเกตและที่สำคัญก็คือลองดูใบนะครับ ลองดูที่ใบว่าใบมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะ มันพันเกี่ยวกันหมดเลยตอนนี้ อ่ะลักษณะใบนะครับ compact ก็จะประมาณอย่างนี้ครับ ใบก็จะทรงเป็นรูปหัวใจเรียวๆยาวๆแบบนี้ ส่วนถ้าเป็น compact ใบกลมหรือใบใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใบใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม นี่คือใบใหญ่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะกลมๆนะครับ นี่คือใบใหญ่ อันนี้เผือกเยอะมากนะครับ ออกตาเผือกแบบนี้เยอะมากนะ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตให้กับพี่ๆเพื่อนได้ว่า จะแยกยังไงจะถามพ่อค้าแม่ค้าเขายังไงนะครับ สังเกตยังไงเวลาให้เขาเช็คต้นไม้ให้เรานะครับ เราจะได้มั่นใจว่าเราจะได้ compact หรือจะได้ใบปกติมานะครับ เอาละครับก็ใครที่ถามหานะครับว่าประเด็นของ compact ใบกลม แล้วก็เออ compact ใบปกติ แล้วก็ compact ใบเล็กเป็นยังไงนะครับ Mister M ตอบให้กับพี่ๆเพื่อนแล้วนะครับ ลองสังเกตดูแต่ ถ้าเรามาเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับใบเล็กยังไงก็เล็กนะครับ ไม่โตกว่านี้ คือไม่โตเกินสามนิ้ว ประมาณถ้าสี่นิ้วถือว่าใหญ่ละ ไม่เกินสามนิ้วแบบนี้แน่นอนนะครับ ก็ประมาณ อ่าครึ่งหนึ่งของใบใหญ่ แต่ถ้าเป็นใบกลมใบอ่า บี บี เอ็ม ปกติเนี่ย ใบเขาจะใหญ่มากนะครับ ใหญ่ได้เกือบถึงประมาณหนึ่งฝ่ามือเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สีสันจะสวยงามนะครับ สะดุดตามากๆ ลักษณะของเขาก็จะมีความแตกต่างประมาณแบบนี้ แล้วก็ดูลองดูปลายใบนะครับ ถ้าเป็น compact จะแหลมๆนะครับ แหลมๆ ส่วนถ้าเป็นปกติก็จะออกใบกลมๆลีๆนะครับ ประมาณแบบนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คงได้คำตอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมาดูวิธีการสังเกต B บี เอ็ม หรือเบอร์มาร์คนะครับ ใบปกติแล้วก็ compact แตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ให้คำตอบแล้วนะครับ